This is the spot. National Guard Depot.
Man, this shit look real serious. Are we up for this?
It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street O Gs.
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม GTA San ครับเกมในตำนานเลยเกมเนี่ยวันนี้ผมนั่งมากับพี่ไรเดอร์นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเอาของในค่ายทหารกันโอ้นั่นไง เจอแล้ว
Hey, you need a hole for this.
เจอแล้วก็ยิงเลยอืมอืมอืม อืม
Punk ass bitches.
มีอีกไหมวะโอ้ยเอ้ยมีอีกเหรอเอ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 อมาเปิดประตูกันนี่สวิตช์มันอยู่นี่เราต้องยิงมันทิ้งโอ้ยไม่เอ้ยทำไมมันยิงขึ้นฟ้าวะโอ้มันเล็งยากนิดนึงนะเนี่ยเออได้แล้วมาเข้ามา
Nice job, C J.
เข้ามาเลยเข้ามา เลย
Thought that was a suicide mission for sure.
โอ้โหโอ้โหมึงขี่รถเกือบชนกูแน่ไรเดอร์
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
ในนี้โอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ยเอ้ยนี่อย่าเดี้ยงไปเลยโอ้โหตกใจหมดมาเปิดโกดังกันท่านผู้ชมมีตรงนี้แหละ
Okay, we in. Move it, Ryder.
เฮ้ยโอ้โหมีทหารอีกเหรอเนี่ยเออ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 เดินยิงเดินยิงกระสุนเราเยอะมีอีกใช่ไหมเออเรียบร้อยเรียบร้อย
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
มาได้เวลา ขับโฟล์คลิฟต์แล้ว คือผมมากับไรเดอร์หลายรอบแล้วครั้งนี้เป็นการขนลังอะไรสักอย่างแต่ครั้งที่ผมไปกับมันน่ะผมไปขนของบนรถไฟมาแล้วไอ้โฟล์คลิฟต์นี้อุ้ยขับง่ายขับ ง่าย
Okay, homie, let's load this shit up.
เอาของขึ้นหลังรถใช่ไหมเอาขึ้นไปเอ๊ะทำไมไม่ขึ้นน่ะโอ้ต้องกดขึ้นด้วยความสมจริงนี่มันอะไรกันเออได้แล้วหนึ่งกล่องเราต้องรีบหน่อยแล้วมันเป็นค่ายทหารด้วยอาจจะมีทหารโผล่มาอะไรก็ได้นะยังไม่ค่อยชินว่ะเสียบเข้าไปได้ยังวะเอาเฮ้ยยังไม่ติดโอ้โหต้องแม่นด้วยเหรอนี่ก็เอ้ยได้แล้วได้แล้วไปไปเลี้ยวเลี้ยว
Shit, C J. Shit.
อะไรวะไรเดอร์มึงมีอะไรอ่ะโอ้ยทหารเหรอชิบหายแล้วทหารมา อยู่ไหนวะเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยช่วยมายิงกันมันมีหลอดเลือดไอไรเดอร์ด้วยนะครับต่ออุ้ยต้องรีบแล้วท่านผู้ชมอยู่นานไม่ได้แล้วว่ามันเริ่มรู้แล้วโอ้โหแล้วกูก็ยังขี่ไม่ค่อยเป็นด้วยโอ้โหมาอีกแล้ว อยากช่วยก็อยากช่วยนะเว้ย โอ้โห ยิง โอ้ มายิงด้านข้างนี่ว่ะโอ้ งี้ต้องลงไปยิง งี้ต้องลงไป ยิง
What you think now, fool?
อืมอืมอืม โอ้โห เอาละ ต้อง รีบแล้ว
It's too many damn weekend soldiers.
เหลืออีกต้องสี่กล่อง ขอจิ้มแบบทีเดียวได้เลยได้ไหม เฮ้ย ขึ้นเลยใช่ไหม โอ้ ไม่ขึ้น นี่ก็ยังไม่ขึ้น โอเค ได้แล้ว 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 ผมจะรีบที่สุดแล้วเนี่ย เข้าไป ผมลงไปช่วยไรเดอร์มันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวไรเดอร์มันด้อง
You wanna get bust on, punk?
เป็นไงเป็นไง ทำไมมันไม่ตายสักทีวะ
Should've stayed behind.
เออ โอเค
They crawling out the woodwork.
ไปขับต่อ ไรเดอร์มึงแอบหน่อยก็ได้นะ ไรเดอร์มันก็ยืนแบบทื่อๆเลยอะ เฮ้ย ข้างใน ข้างในเหลือกล่องเดียวแล้ว ข้างนอกอีกสองกล่อง สบายแล้ว โอ้ย ยิงรถเหรอวะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยฐาน ใจเย็น
Nobody jack G S F, fool.
โอ้ย โอ้ยโอ้ ย กูโดนดึง เฮ้ย โอ้โห โอ้ย โดนยิง มึงเอาเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวกูตั้งหลักก่อนแป๊บนึง โอ้ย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  โอ้ย จะตาย ผมจะตาย
Some lead in you.
โอ้ย กูจะตาย
So now.
นี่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  โอ้โห กระชากกูมาจาก รถ
They got more crates outside, C J.
ไหนๆก็จะตายแล้ว เดี๋ยวผมว่า <laughs> ผมว่าผมจะเล่นกับทหารหน่อยไหนๆผมก็จะตายแล้ว อ้าวคุณทหาร วนเลยขี่รถวนขี่รถวนชนเลย อืมโอ้ยไม่โดนวะ นี่ไงถอยหลังเหยียบ มาขนของขนของไม่เอาแล้ว มาเหยียบทหารล้มเหลวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเริ่มใหม่ท่านผู้ชม
Punk ass National Guard.
ผมเอาความสะใจก่อนตอนเนี้ยมานี่ นี่ไงโอ้ยไม่โดนเหรอ คิดว่าโดนแล้วนะ นี่ไงโดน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  เลือดฟุกลิบดิฟ อันนี้ก็ยิงไม่หยุดเลย เดี๋ยวจะ ตั้งถักก่อน มึงเจอกูชนแน่ อืม โอ้ยโอ้ยดึงกูอีกแล้วโอ้ยโอ้โหมันดึงกูอีกแล้ว อย่าโอ้ตาย โอ้โหสมใจอยาก
Come on, C J. We got enough.
โอเคท่านผู้ชมผมขนเสร็จ แล้ว
C J, get up front and drive us out of here.
ไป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  รีบไปเถอะ ผมตัดไปเลยเนี่ยไอ้นี่ก็ยิงไม่หยุดเลย
Smoke,
อืมอืมอืมไปแล้วโว้ย อย่าได้เจอกันอีกเลย โอ้โหไรเดอร์มึงเก่ามากอะไปยืนตรงนั้นอะ
They got a storage garage up in Willowfield.
โอ้ยมันตามมาเห
Go!
รอโอ้ยทหารตาม
Damn, man, these idiots just don't give up.
ว่าแล้วทำไมไรเดอร์มึงไปยืนอย่างนั้น
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
มึงทำอะไรมึงทำอะไรสักอย่าง
Nice rhymes, man.
เนี่ยไรเดอร์
Hey, we real heavy.
งั้นมันแห่กลับมาแน่นอน
Toss some crack.
All right, check it out.
เฮ้ยไรเดอร์ถือกล่อง เฮ้ยมาจริงๆ
Sound the horn, I throw a crate at 'em.
ด้วย กูไปแล้วผมตั้งใจขี่รถก่อนไรเดอร์มึงอยากทำอะไรมึงก็ทำเลยเดี๋ยวกูขี่รถให้
Tuned into the Love Giant, baby.
โอ้โหภารกิจนี้แม่งยากจริง โอ้ยเอ้าโอ้ยโดนชนตูดโอ้ย เอ้า รถคว่ำเลยกูจะขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นไม่ได้
I ain't rolling with you no more, man.
โอ้โห
Don't walk that water, homie. It mess with your mind.
จบกันที่ทำมา
Whatever you say, fool. You don't know what's going on.
จบแล้วไรเดอร์
I ain't listening to no more of your bullshit.
เราใช้ เวลากว่า ชั่วโมงกว่าเริ่มใหม่สี่ห้า
We got the guns.
รอบเพื่อมา
I ain't no gangster, homie.
ขี่รถหนีมันแล้ว มันชนตูดรถเรา
You what, smooth? You don't want no trouble.
ขึ้นไม่ได้
I keep it real.
โอ้โห
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheek.
เฮ้ ยโอ้ยรถมันจะขึ้นไม่ ได้จริงเหรอ
What you could do if it came to you.
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วก็ปะ อะไรของมึงเนี่ยไรเดอร์มึงทิ้งกล่องลงไปทำบ้าเลยวะโอ้โห